สวัสดีครับ ก็รีวิวนะครับ เครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น Nintendo DSi นะครับ รุ่น ll นะครับ ตัวจอใหญ่นะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ก็สภาพเครื่องนะครับ ก็เช็คสภาพเครื่องก็จะมีรอยขนแมว พอสมควรนะครับ โดยดูสภาพตรงกลาง อันนี้ผมยังไม่ได้เช็ดออกนะครับ แต่เครื่องไม่มีรอยบุบรอยแตกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยนี่ครับถลอกนี่ครับ ข้างนะครับ ปากกามีให้นะครับ ด้านหลังนะครับ รอยจะค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจนนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ด้านในนะครับ ดูด้านใน ตัวด้านในตัวนี้รู้สึกจะติดฟิล์มไปแล้วนะครับ ด้านล่างครับ ด้านล่างก็จะมีรอยติดฟิล์มไว้เช่นกันนะครับ ก็ตามนี้นะครับ อุปกรณ์ก็สายชาร์จแบบ ยู เอส บี นะครับ ชาร์จกับคอมพิวเตอร์ ชาร์จกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์ ชาร์จกับ power bank ได้หมดนะครับ แล้วก็เมม แปด จิกนะครับ เป็นเมมแท้นะครับ ครับ ก็ลงเกมไว้ในเมมโปรแกรมทุกอย่างอยู่ในเมมหมดครับ ใครที่อยากไปเปลี่ยนเกมเครื่องแปลงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงเกมไว้ให้ ใครอยากลงเกมใหม่ก็ไปลบเองนะครับ จะไม่รับลงเพิ่มนะครับ เปิดเครื่องเล่นได้ทันทีนะครับ ก็กด power นะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้น Nintendo ดี เอส นะครับ แล้วก็สัมผัสทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่กว่าครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุด หน้าจอนี่ครับ มันจะมีรอยอากาศนิดนึงนะครับ ใครซีเรียสก็เปลี่ยนฟิล์มใหม่นะครับ ตัวนี้ run auto นะครับ เป็นระบบ อาร์ สี่ นะครับ ครับ อันนี้ก็เข้าเกมไว้ให้แล้วนะครับ ก็คือลงเกมตนของตัว ดี เอส โดยเฉพาะนะครับ ประมาณร้อยกว่าเกมนะครับ เดี๋ยวผมขอทยอยไปเร็วนะครับ เพราะว่าเกมมันเยอะ นี่ครับ ก็ลงเกมหลักๆ พวกมาริโอ ปลูกผัก อ่า แล้วก็อะไรเนี่ย เมทัลสลักนะครับ นารูโตะ วันพีซ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด B ออกมานะครับ ก็จะลง เจ บี ก็คือ Game Boy นะครับ Game Boy Color นะครับ แล้วก็ Game Boy ขาวดำครับ ลงประมาณผมไม่จำไม่ได้นะครับ ก็ ห้าหกสิบ เกมนะครับ เดี๋ยวไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ เยอะอยู่ครับ นี่ครับ ก็ตามนี้นะครับ จำไม่ได้มันเท่าไหร่ ประมาณห้าหกสิบเกม เจ บี ไปที่ ดี เอส ไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็น เอ็น ดี เอส ก็คือ Famicom นะครับ Famicom นะครับ เกม เอฟ อาร์ ครับ สมัยก่อน พวก Contra Mario ครับ เกม เอฟ อาร์ ครับ อ่า เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ครับ น่าจะประมาณ สี่ห้าสิบ ครับ อ่า ต่อไปก็เป็น N S N E S ก็เป็น Super Famicom นะครับ อ่า นี่ครับ ก็อันนี้จำได้ครับ ประมาณ สามร้อย กว่าครับ ถึง สี่ร้อย จะลงพวก Bomberman Mario ครับ Castlevania ครับ แล้วก็บอลอะไรพวกนี้ โอเค Final นะครับ Final มีตั้งแต่หนึ่งถึงหกนะครับ ฮาวเมดโปก็มี Super Mario เนี่ยครับ Bomberman หนึ่งถึงห้าครับ Super Mario World Class อะไรมีหมด โอเคนะครับ ก็เข้าเกมก็ตามนี้นะครับ อันนี้คือออกมาหน้าหน้าจอเมนูแล้วครับ ใครที่งงนะครับ ก็สังเกตนะครับ หาคำว่า ROM นะครับ เกมจะอยู่ที่ ROM นะครับ กดไปที่ ROM อย่างเดียวครับ ไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ อ่ากดที่ ROM จิ้มไปครับ แล้วก็เล่นเกมนะครับ เอ็น ดี เอส นะครับ ถ้าสมมติจะเล่นเกมนี้ กดเข้าไปนะครับ เกมอะไรดี ก็ test เกมสักเกมหนึ่งนะครับ เยอะเยอะอันนี้นี่ง่ายง่ายอ่าถ้าเข้าไปเลยครับ แค่นี้ครับ วิธีใช้ก็คือปุ่ม A กับปุ่ม B ครับ ปุ่ม B คือ cancel ถอยกลับ back กลับนะครับ ปุ่ม A คือกดคำสั่งนะครับ แค่นั้นนะครับ การตรงนี้นะครับ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับง่ายกว่านั้นก็ test ปุ่มนะครับ test การใช้งานนะครับ เบื้องต้นก็ใช้งานปกติครับ ปุ่มเดินซ้ายเดินขวาบนล่างครับ ปกติหมดนะครับวางระเบิด ปุ่ม O ปุ่ม B กระโดดอ่ะ โอเคนะครับ ก็ ใช้งานปกตินะครับ ทุกปุ่ม นะครับ ปุ่ม แอล อาร์ ครับ เปลี่ยน ปกติหมด โอเค เดี๋ยวลอง test เกมอื่นกันบ้างนะครับ เป็นเกมพวกเกมเก่าๆ เผื่อลูกค้าท่านใดชอบเกมเก่าๆนะครับ ก็เล่นได้นะครับ สำหรับคนที่ ชอบอ่าเปลี่ยนเกมนะครับ แนะนำนะครับ ให้ดึงเมมไปลงที่คอมก่อนนะครับ ตัวนี้จะลงโปรแกรมไว้ให้ ที่เมมนะครับ กรณีดึงเมมออกเครื่องจะเล่นเกมไม่ได้นะครับ แนะนำให้ดึงเมมไป ก๊อปไปลงที่คอมก่อนหรือเก็บอะไรที่ฮาร์ดดิสก์ก็ได้ครับ สำรองไว้ก่อนนะครับ เวลาเพิ่มเมมก็ก๊อปจากเมมนี้ไปถ่ายเมมที่เยอะกว่าก็ได้นะครับ แล้วเพิ่มเกมเอาก็ได้นะครับ ก็อ่าเป็น เจ บี นะครับ เจ บี ก็มี Color กับขาวดำนะครับ ชอบอันไหนก็ อันนั้นเลยนะครับ เล่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมลอง test หน่อยนะครับ อ่าเกมมันเยอะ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  นี่นี่ ขาวดำอันนี้เกมขาวดำนะครับ เกมบอยขาวดำ ก็คลาสสิกไปนะครับ เกมพวกนี้ ส่วนปรับไอเนี้ยผมไม่ค่อยรู้นะครับ ลูกค้าไปปรับเองนะครับ ปรับอาจจะเป็นหน้าจออาจจะเป็น save อะไรเนี่ย แล้วก็ reset เปลี่ยนเกมพวกนี้จะอยู่ในนี้นะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้ละเนี่ย reset อ่าอ่าแล้วก็ save อ่า พวกนี้นะครับ แล้วก็ ROM ก็คือเปลี่ยนเกม น่าจะเปลี่ยนเกมจำไม่ได้ ผมไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะครับ ก็ โอเค ตามนี้นะครับ ก็ไปลองศึกษาดูนะครับ มีปรับจอใหญ่ มีปรับจอแล้วเมื่อกี้ปรับ อันนี้ save มั้ง เอาเข้าแล้วงงแล้วครับ เจ บี นะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนเป็นเกมนะครับ กดดราก้อนบอลแซดเลย นี่เล่นค้างอยู่ ก็ตามนี้ครับ มันก็เปลี่ยนเกมได้เลยแหละ ง่ายดีนะก็เปลี่ยนเกมได้เลยครับ เข้าตรงนี้ อันนี้ผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ ก็ลองศึกษาดูนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวลองเปลี่ยน ROM นะครับ ก็เล่น ROM เจ บี ครับ Game Boy Color Game Boy ขาวดำนะครับ นี่ครับก็เกม เอฟ อาร์ นะครับ Contra Contra สักหน่อยเราลอง Contra นะครับ เอาหน่อยครับ สามสิบตัวครับ ได้เปล่าไม่รู้นะครับ ไม่ได้ คราวนี้เป็นเกม Contra นะครับ โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวลองเกม อ่า Super Famicom นะครับ ก็กด B ออกมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Super Famicom ก็เป็น เอส เอ็น อี เอส นะครับ แล้วก็เข้าไปสักเกมหนึ่งนะครับ เกมอะไรดีเนี่ย ง่ายๆครับ มาริโอ ส่วนพวกปรับพวกนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าศึกษาเองนะครับ จะมีปรับหน้าจอปรับความเร็วอะไรพวกนี้นะครับ ก็ศึกษาดูนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เหมือนมันจะเร็วอยู่แล้วครับ ให้ไปปรับเป็นช้าดูนะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ ก็ทุกรอบมันก็ เล่นนะครับ ชอบเล่นแบบไหนก็กดเข้าเลือกเล่นได้เลยนะครับ โอเคครับ ปิดเครื่องนะครับ ชาร์จไฟดูนะครับ ก็จะชาร์จอะแดปเตอร์โทรศัพท์นะพอดี เอานี่มาให้ test นะครับ power bank นะครับ ก็เสียบนะครับ ชาร์จไฟให้ดูนะครับ แล้วกด นี่นะครับ ก็ชาร์จไฟเข้าปกตินะครับ โอเคนะครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจเครื่องตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อ ในเพจได้นะครับ หรือจะสั่งแอปนะครับ ก็ได้นะครับ ติดต่อทางเพจนี้นะครับ ขายอุปกรณ์เกม และอุปกรณ์ไอทีนะครับ ก็ราคาตามนี้นะครับ ลงไว้แล้ว นี่นะครับ ก็ รวมส่งนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ นี่นะครับ ก็ หรือจะสั่งไว้ ที่แอป Shopee หรือ Lazada ก็ได้ครับ แต่ราคาจะไม่ตรงตามนี้นะครับ ราคาอาจจะบวกเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ สนใจนะครับ ติดต่อทักแชทมาในเพจนี้ได้นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ซื้อโดยตรงจะถูกกว่านะครับ ถ้าซื้อผ่านแอปก็ได้นะครับ แต่ราคาจะบวกเพิ่มขึ้นไปครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ